นี่ก็คืออาหารเย็นของวันนี้นะครับ นั่งกินชมวิว น้ำ สบายๆครับ ไปดูวิธีการทำได้ที่ครัวสนามนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมซีจากจันทบุรีนะครับ
ทานข้าว
เขามาหาสวัสดีครับ เท่าไหร่ครับน้ำ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับพี่ ครับเดี๋ยวผมเอาติ๊กเกอร์ให้ ครับ พี่เขาติดตามช่องพิญญาสตอรี่นะครับคนชลพาเที่ยวพี่เขาอยู่จันทร์ครับจังหวะเรามาที่นี่
วันนี้แต่งตัวไม่ดีครับเพิ่งจะเลิกงาน
<laughs> ไม่เป็นไรครับพี่ เดี๋ยวเราเอาให้พี่เขา ห้าใบเลยครับ ขอบคุณพี่มากเลยครับพี่ชื่ออะไรนะพี่โก
ขอบคุณครับ เจ๊ครับ
พี่โกเจ๊กใช่ไหมขอบคุณมากครับพี่ที่ติดตาม
ครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวไปเที่ยวด้วยครับ
<laughs> ครับ
อยากไปเหมือนนะทองผาภูมิอ่ะ
อยู่ ครับผม บรรยากาศดีครับตรงนั้น
อยากไปเหมือนกันแต่ต้องรอปลายปีหน่อย เพราะว่าช่วงนี้งานก็ยังชุ่มยังชุ่มอยู่
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับพี่ เพื่อนๆครับ ในน้ำก็จะมีขบวนปลานะครับ ต่อแถวกันว่ายมาประมาณสักสิบกว่าตัวครับ สวยงามมากเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นเป็นเวลาหกโมงเช้านะครับเพื่อนๆ เช้านี้หมอกก็ลงอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆ สวยงามมากเลย ก็เดี๋ยวเช้านี้ผมจะพาเพื่อนๆไป น้ำตกคลองไพบูลย์นะครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมทิดแพงนะครับ คนชลพาเที่ยวนะครับ ทางช่องพิญญาสตอรี่เลเวลทูของผมนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยว น้ำตกคลองไพบูลย์อีกหนึ่งที่นะครับ ที่เป็นของอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏนะครับแต่ตอนนี้ก็เพิ่งจะ เจ็ดโมงสิบเก้านาทีนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดหรือยังครับ ห่างจากตรงนี้ อุทยานน้ำตกกระทิงไปประมาณสัก ห้าหก โลครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเดินทางเลยครับ นี่ก็คือคลองตะเคียนนะครับ มีสภาพสวยงามมากเลยคล้ายน้ำตกเหมือนกันนะครับเพื่อนๆจะ เนี่ยครับเป็นคลองนะครับที่มีลักษณะคล้ายน้ำตกอยู่ข้างถนนนะครับเพื่อนๆเนี่ยไหลมาจากเขาเหมือนกันนะครับสวยงาม ผ่านไปผ่านมาอำเภอคิชฌกูฏนะครับจะมาน้ำตกกระทิงเนี่ยแวะชมได้ครับถ่ายรูปได้เพราะเมื่อวานนี้ผมเห็นมีคนเล่นน้ำด้วยนะครับ ไปไปคลองไพบูลย์กันครับน้ำตก
น้ำตกคลองไพบูลย์นะครับเลี้ยวขวาข้างหน้านะครับเพื่อนๆ ทางซุ้มประตูวัดคลองไพบูลย์นะครับ ก็จะห่างจากเขาคิชฌกูฏอุทยานน้ำตกกระทิงประมาณสัก เกือบสิบโลนะครับเพื่อนๆ
จะเป็นวัดคลองไพบูลย์นะครับเดี๋ยวเราแวะไหว้พระแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นทางผ่าน
เขาจะเปิดหรือยังครับเนี่ยเพิ่งจะเจ็ดโมงสามสิบเอ็ดนาทีเองครับ เราต้องมาลุ้นกันนะครับจะได้เข้าไปไหม
ก็ยังไม่เปิดนะครับ มีแต่น้องหมานะครับ วันนี้ยังไงผมก็จะไม่พลาดน้ำตกคลองไพบูลย์นะครับเหมือนอย่างคราวที่แล้วที่ไปเขาชะเมาแล้วตื่นแต่เช้าเพื่อจะไปน้ำตก คลองปลาก้างก็พลาดนะครับเพราะว่า เขายังไม่เปิดอันนี้เขาก็ยังไม่เปิดผมก็เลยนะครับขับย้อนกลับมา ที่คลองตะเคียนนะครับ ซึ่งเป็น น้ำไหลผ่านเนี่ย สะพานเนี่ยครับ ซึ่งมีลักษณะคล้ายน้ำตกมากเลยครับผมชอบมากเลยผมไม่พาเพื่อนๆแวะมาดูครับเพื่อรอเวลา สวยงามมากครับเพื่อนๆน้ำใสเขียวเลยครับ แหมถูกใจนักล่าน้ำตกอย่างผมจริงครับ ทำไมแถวบ้านผมไม่มีอย่างนี้มั่งครับ คลองตะเคียนก็จะเป็นลักษณะไหลผ่านสะพานไปนะครับ สวยงามมากครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราไป น้ำตกคลองไพบูลย์กันต่อนะครับแล้วก็จะเดินทางกลับชลบุรีนะครับ เดี๋ยวแม่บ้านเป็นห่วง <laughs> เพื่อนๆครับ ผมลืมของไว้ที่อุทยาน เขาคิชฌกูฏนะครับ ผมแพ็คถุงขยะไว้อย่างดีแล้วผมก็ลืมเอาไปทิ้งนะครับยังวางไว้ตรงจุดชมวิวครับเดี๋ยวผมต้องกลับไปที่ อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏก่อนนะครับเพื่อไปเอาขยะไปทิ้งนะครับ ไม่ได้เลยเราทำไว้เองเราจะให้คนอื่นไปทิ้งแทนเราไม่ได้เราจะลืม ดีนะว่า อยู่ห่างกันประมาณสิบเอ็ดโลนะครับไม่เป็นไรเราไปรับผิดชอบของเราก่อน นี่ครับเพื่อนๆผมก็ย้อนกลับมาที่อุทยานแห่งชาติ เขาคิชฌกูฏนะครับลืมเอาขยะไปทิ้งนะดูดิ เราต้องรับผิดชอบนะครับ นี่นะครับ ที่ลืมเอาไว้เพชรพลอย อ่ารู้สึก ภูมิใจจังเลยถึงแม้จะต้องย้อนกลับมาอีก สิบกว่าโลนะครับแต่ก็รับผิดชอบในสิ่งที่เราทำนะครับเพื่อนๆครับก็มาถึงอุทยานแล้วนะครับอุทยานน้ำตกคลองไพบูลย์นะครับ นี่วัดอุณหภูมิก่อนเข้านะครับ ครับ สามสิบสามจุดสอง นะครับ นี่ครับเพื่อนๆเมื่อวานนี้ผมกางเต็นท์อยู่เขาคิชฌกูฏนะครับ แล้ววันนี้เป็นวันที่ยี่สิบหกกันยา วันนี้เราก็จะมาชมน้ำตก คลองไพบูลย์นะครับทางพี่ๆเจ้าหน้าที่เขาก็ให้เข้าได้ฟรีนะครับเพราะเราซื้อบัตรไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในน้ำตกคลองไพบูลย์นะครับทางพี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามันเป็นธารน้ำไหลนะครับไม่ใช่เป็นน้ำตกเหมือนเขากระทิงนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับเพื่อนๆ ที่ผมก็เหมาลานน้ำตกคลองไพบูลย์เลยครับเพื่อนๆ เหมาทั้งหมดเลยครับนี่คนเดียวเลย <laughs> ไม่ใช่ครับมาเช้าสุดเลยครับคนแรกของที่นี่เลยครับนักท่องเที่ยวคนแรกเลย สวยงามมากครับเพื่อนๆ ตอนนี้เพิ่งจะแปดโมง เกือบครึ่งนะครับ เขายังไม่มาเที่ยวเลยผมมาก่อนแล้ว ทางไปน้ำตกอีกแปดสิบเมตรนะครับ น้ำตกคลองไพบูลย์ก็จะเป็นเหมือนคลองไหลผ่านไปอย่างเงี้ยครับแต่ก็จะไหลเชี่ยว ไม่ใช่น้ำตกสูงเหมือนน้ำตกกระทิงนะครับ เจ้าที่บอกว่าลงเล่นกันได้ครับตรงจุดนี้ครับคนจะเล่นเยอะมาก เราก็เดินเลาะมาด้านข้าง คลองนะครับเพื่อจะไปดูจุดที่ เป็นจุด ที่น้ำน้ำลงมานะครับก็คือ ที่สวยงามมาก จุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งครับเล่นได้นะครับเพื่อนๆ ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ครับแต่ก็มีโขดหินเยอะ น้ำใสนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นทางที่น้ำลงมา เชี่ยวมากนะครับเหมือนน้ำตก สวยงามแต่ว่าไปไม่ได้เพราะว่าหินก้อนใหญ่มันเป็นตะไคร่มันลื่นมาก ก็ หากเพื่อนๆชอบใจทริปนี้นะครับน้ำตกคลองไพบูลย์นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องพิญญาสตอรี่เลเวลทูทางทาง YouTube แล้วก็ทางเพจด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ วันนี้ผิดพลาดประการใดผมทิพย์แพงต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกท่านมาณโอกาสนี้นะครับถ้าชอบใจทริปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับทริปหน้าจะไปที่ไหนก็ต้องกดติดตามช่องพิญญาสตอรี่กันด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ ระหว่างทางเดินทางกลับชลบุรีนะครับก็พบเจออ่างเก็บน้ำนะครับเพื่อนๆบรรยากาศดีมากที่เมื่อวันที่ผมมา น้ำตกกระทิงนะครับที่ผมแวะ ถ่ายรูปนะครับ ก็คืออ่างเก็บน้ำแห่งนี้ครับ สวยงามมากครับเพื่อนๆ ไปเดินทางกลับชลบุรีกันครับ